Doing Good การทำดีทำง่ายๆเริ่มจากตัวเรา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนรัตน์ ภักเจริญคุณ ประธานสภานักเรียนโรงเรียนถนอมราษฎร์บำรุง ถ้าพูดถึงการทำความดีนั้น การทำบุญทำดี ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน หรือเข้าวัดเพียงอย่างเดียว การทำความดีเริ่มต้นง่ายๆจากตัวเราเอง สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา กิจวัตรประจำวันของเรา การคิดดี พูดดี ทำดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำดีกับครอบครัว ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ให้ท่านไม่เหนื่อย แบ่งเบาภาระ มีความกตัญญูกตเวที เป็นลูกที่ดี ทำดีง่ายๆกับการช่วยเหลือโรงเรียน ชุมชน สังคม ด้วยการทำหน้าที่ประธานสภานักเรียน เสียสละแรงกาย แรงใจ มุ่งมั่นในการทำงาน ดูแลน้องๆ รับบทบาทผู้นำ พิธีกร หรือรวมไปถึงทำกิจกรรมการแสดงต่างๆ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ช่วยเหลือคุณครู เพื่อน พี่น้อง มีน้ำใจ แบ่งปัน มีความรักความเมตตา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังร่วมปลูกต้นไม้ ในโครงการ รักตาก รักโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้แก่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงเข้าร่วมการทำบุญตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระ เวียนเทียน ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พัฒนาวัด กิจกรรมจิตอาสา เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมคะ ว่าการทำความดี เราสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ทำได้กับทุกคน เริ่มทำดีเพื่อตัวเราเอง เมื่อทำความดีแล้ว ชีวิตของเราก็จะแฮปปี้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงอยากขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำความดี โดยเริ่มต้นง่ายๆจากตัวเราเอง ทำดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ